สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ จะมาอวดไหมอีกแล้วนะคะพอดีไปเอฟไหมมาอีกแล้วนะคะร้านแม่เพนนะคะ ได้มา2สีแล้วนะคะอันนี้จะเป็นสี โรสโกนะคะ สีนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เขียวหยกนะคะเป็นเรยอน กอเรียง5เส้น5เส้นหรือ4เส้น เท่ากับเส้น18นะคะเดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้กอเรียง4เส้นนะคะ สวยไหมคะ ไหนดูเงาเงาวิ้งวิ้งนะคะตัวนี้เป็นเรยอนค่ะ สีเขียวหยกนะคะ อันนี้จะเป็นสีโรสโก ไปมาได้2สีนะคะ อันนี้สีนี้เพิ่งเคยสั่งนะคะเพิ่งเคยเห็น นะคะ สีสวยไหมคะ หรือเรียกอีกอย่างก็เขาเรียกสีอะไร สีทองแดงหรืออะไรนี่แหละ นี่นะคะ เท่ากับเส้น18เหมือนกันนะคะ ใครสนใจก็เดี๋ยว จะลงพิกัดร้านให้นะคะจะลงพิกัดร้านใต้คอมเมนต์ให้นะคะเผื่อมีเพื่อนๆสนใจนะคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวจะลงพิกัดร้านใต้คอมเมนต์ให้นะคะก็ มีไหมสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ไว้รอเจอกันคลิปหน้านะคะเผื่อมีไหมสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกค่ะขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ